สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องน้องดิวนะคะ วันนี้เราก็ถึงหน้างานกันแล้วนะคะ นี่ เรานั่งแท็กซี่มาจากโรงแรมนะคะ วันนี้ รถ
ถ่ายคลิปกับงานลอยกระทง นี้เรา
อ้าวถ่ายคลิปไปแล้วเหรอ มาเป็น
น้ำอย่าง
ขี่ มาเป็นถามยาได้ถาม แล้วก็กำลั
EP 3อยู่ EP 3ยังไม่ได้เลย
งเดิน เข้าไปในงานกันนะคะ นี่ หนาขึ้นแหล่แถววะ นี่นะคะ ก็แอบไกลอยู่นิดนึง จะเสียอย่างบอ แปลที่ล่ะ นี่รถบัสจอดอยู่หน้างานนะคะ เข้าไปหลังเวทีไม่ได้เพราะว่าแคบ <coughs> จังแม่นสัมภาระหลายเนาะยายเตยก็ได้
แต่
มัน ก็คือเขาอันนี้ค่ะพี่
ต่ออะไรคะ
เขาไปลอยกระทงด้วยกันค่ะ <coughs> น้องมิมี่นะคะ ลูกสาวพี่เตย พอเข้าไปในห้องกับบอลองบอหยังเด้ นอนนิ่งเลย โอ้ มุดออกมาแล้ว <coughs> โอ้ย บรรยากาศนะคะ ของหน้างานก็ หลายขายมีของขายหลาย โอ๊ยพูดว่าถูก นี่งานป้ายงาน นี่ของห้าง สาวน้อยลำเพลินโชว์ วันพรุ่งนี้ก็เป็นยูกินะคะยูกิใช้โชว์ไทยรถให้ หน้าเหลวอ่ะ เดี๋ยวรอพี่เตยเอาของก่อนนะคะ
โอ้ทุกคนของก็หลายก็แต่เจ้าของเอาไว้ห้องเนาะ
อ้าวเขาก็ที่เอามาแค่ที่จำเป็นค่ะแม่ เอาอะไร
ต้องเอาไปพัดลมเอาไว้นี่ล่ะเพราะจะตายสองคนเนี่ยใจเย็นแม่โลด
<laughs> เออถือมาแล้วเร็วพี่เตยมีหนูอีกแล้วทุกคนดูช่วยดูด้วย เขาก็พัดลมเสียเนาะแม่
ก็ลงมา
เบ๊ปากใส่เขานะคะดู
ไปเบปากไปเถอะ
เห็นไหมคะ พี่เตยที่ใส่อย่างนี้เหรอเห็นไหม อยู่ในกล้องนะคะหนู
ใช่ค่ะ แต่เขาเข้าใจ
พี่เตยมีหนูอีกแล้ว นี่ถึงแล้ว เดินเข้าไปลึกอยู่ นะคะ เดินเข้าไปในงานก็ ไกลพอสมควร เรื่องนี้
กำลังเริ่ม
แล้วแต่ เขาว่าทันลงของเตี๋ย หรอ
ข้าวก่อนแม่
เวทียังไม่เสร็จหรอ เวทียังไม่เสร็จเลย
เอาของไปไว้ก่อนเราแล้วก็
โห รถเวทีเพิ่งเข้าไปข้างหลังเวทีได้นะคะอ้ายนี่ไง เพิ่งสร้างเอง โอ้แม่โอ้เดินมาได้ นะคะในรถเวทีมาถึง ตั้งแต่3 โมงเช้านะคะแต่ว่า เพิ่งเข้าไปได้ แต่วันนี้เล่นไวด้วย ทันไหมเนี่ย เอ้า หันหน้าไปทางใดนี่ ทางพุ่น แม่น น่าจะ เดี๋ยวเรา เอาของไปไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราถ่ายต่อ เมื่อกี้เราเอาของไปไว้หลังเวทีมานะคะแต่ว่า เวทีบ่ทันแล้วแหมพี่น้อง ก็เลย ออกมาหาของกินก่อน แอบ นี่อยู่ ของกินบักหลายเลยวันนี้ กลับกล้องให้ดูนะของกินเยอะมาก อยู่ข้างหน้างานอีกนะนี่ข้างหลังงาน กางเกงคือตัวเล็กสมกันอุ้ย อีกแล้ว เตย พี่กุ๊กถูกเลขอะซื้อให้หน่อย
มาโจ้หนูมาถึง7 โมงเช้าแต่หาที่นอนแบบ
จน3 โมงเช้า
จนฮอด10 โมง
เดี๋ยวเดินหาของกินเอา
จะหากินข้าวก่อน
กางเกงคือมาตัวเล็กสมก็ใส่หนูแทน <laughs> ถ้าหนูใส่ไปมันสิใส่ขาได้ปะวะ อุ้ยร้านหมูกระทะน้องดารานี่ เริ่มต้นที่39แบบเลิศนะคะแต่ไม่กินหรอกเพราะเดี๋ยวจะอ้วน ลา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  ลำอ้อย เยอะแยะ ไม่รู้จะกินอะไรดี อุ๊ยเจอดารา อุ๊ยเจอดารา โอ้ เละ
ทำให้แม่ รออยู่มากคนครับ แฟนคลับมาถ่ายรูปกับแม่แม่
สวัสดีครับเอา
<laughs> โอ้ยเจอดารา
ต่อไปด้วย
จะนางไลฟ์สดอยู่นะคะนี่
เหรอ ฮะ
มาถึงแต่นานยังเพิ่งมาจากโรงแรม
ไป อันนั้นมา
อันนั้นคืออันไหน <laughs>
ไปช้อปปิ้งเสื้อมา
อ๋อ นะคะกับ
เดี๋ยวยอดดีนะ
คิดว่าล่ะกินนี่ก็ได้ แล้วเราสั่งขนมจีนก่อนนะคะนี่น้องก็ทานข้าวอยู่
แล้วยากเลยเนาะ มาเลย
เดี๋ยวไปสั่ง ข้าวก่อนนะคะ โอ้ย
มาได้จะโดนน้ำ
โอ้
โอ้ยนี่ก็ถ่ายแต่ห้าวแม่นี่
เอา
ฉันเรียนพระแพง
ก็สวยเนาะจริงอ่ะเหมือนกันเลย
ที่เรียนกันมาเรียบร้อย
อันนี้พี่อันนี้น้องเห็นไหมเนี่ยสวยเหมือนกันเลย
โอเค ได้เอากี่อันโบอะ โบใหญ่หรือโบเล็ก
โบเล็กโบ
สอง
สองอัน
ไม่ มัดขึ้นตรงกลางแล้วให้มันสูงๆอันเดียวพอ
ต้องเริ่มทำเลยนะเพราะว่าเสร็จพอดี
ไป
แม่มาแล้ว
แล้วก็เอาสุกี้แห้งหนึ่ง อยาก
ของผู้ใด
เดี๋ยวสั่งกะทิเผื่อจะเตยเตย
อุ้ยกินสองเลยเหรอ
ใช่
ปื๊ด
ลูกก็สู้ชีวิตเขาได้บอกแม่ นี่
ไปตั้งกินสองจานเลยนะคะวันนี้
จะรู้ขอถามไปทุกคนได้ไหมมันมียากระตุ้นไหม
เอียง
กระตุ้นให้แบบว่า มีสติอ่ะแบบให้แบบตื่นให้อะไรอย่างมีไหม
มือ
ใคร
ตรงป๊บเลย
กระตุ้นเตยดิ หรือว่ามันเป็นบท
มันอยากนอน
แล้วถ้าไม่นอนเวลาเขาให้นอนอ่ะ
เออ
ก็นอนอยู่แต่มันก็นอนบ่อิ่มหมา
นอนกินจากจมูกจะสิอิ่มค่ะ
คืนเนี้ยเลิกงานเที่ยงคืนปุ๊บซักผ้าเสร็จตีหนึ่งนอนเลย
นางบ้านนอนคือเก่าจะเชื่อคอยโลด
ก็สมควรเหนื่อยอยู่
พอมึง ไหวนอนแค่3 ชั่วโมง
ไปดีกว่าค่ะทุกคนตอนนี้เรากำลังโดนลุมขอปิดคลิปนี้ก่อนนะคะไม่งั้นเราโดนลุมเยอะกว่านี้ค่ะเดี๋ยวขอปิดคลิปแล้วไปจัดหนักให้ก่อนนะคะ
เขาทำให้เราดูร้ายอ่ะ
เป็นไรล่ะคนเลยส่วนน้องไม่
อยากไปเล่นมันกับน้องสร้างอย่างกับ
ส่วนจบจีนแม่
ไปแล้วอิ่มแล้วเหรอ อิ่มแล้วเหรอ
ไม่ต้องกลัวหรอก
เว้ย เมื่อวานฉันได้ยิน
พี่อยากขำอ่ะ
คนหัวลุกเลยว่า คนหัวลุกเลยอ่ะ ไม่ต้องกลัวหรอก
วันนี้ล่ะ
วันนี้ก็ไม่ชอบก็บอก
ไม่ชอบก็บอก
อ้าวอิ่มแล้วเหรอ ไปไหนต่อเนี่ย
ไปเต้นไปเต้น
ก็ประทันกลางอยู่
เราไม่ได้กลางอย่างอยู่
แมน
ที่ยังเขาไปพื้นที่เวทีไม่ได้แล้ว
ไม่เป็นไร
ไม่ทีประทันแล้วอยู่
ไม่ยังอย่างอยู่ดี แม่ หายา
บ๊ายบาย
ก่อน
ไปเดินห้างเนาะ
น้องไปแล้ว เดี๋ยวเรารอซุกี้ของเรานะคะ เขาได้กันหมดเลยแต่ว่าหนูยังไม่ได้เพราะหนูกินแตกต่างกว่าเพื่อนเพราะว่า
เดี๋ยวยังไม่ใช่จบเยอะ
เชิดนี่ได้แล้วซุกี้ของเรา
มีของจบแค่กล่องจบแล้ว
น่ากินมากเราขออนุญาตไปกินก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็
อันนี้บอก บางเทื่อกับแม่งกล่องกับจบตัด
สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะคะ
ออก
เดี๋ยว
ขาดจากพ่อเขาไม่ได้มา
ถ้ามีอะไรจะถ่าย อีกจริงๆ
ตัดว่าเปลี่ยน
ไปละ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
เขามีการตัด